สวัสดีครับ เอฟ ซี และอันการบดิตทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับน้องไรอัน นะครับ วันนี้เราจะไปย้อนคำพูดของ พวกสามแม่ แม่ฮายแม่ตั๊กแม่อาภาพรเอ้ แม่สุสุนารีนะครับ ทำไมเขาถึงได้พูดว่า นะครับทำไมพวกแม่แม่เขาถึงได้พูดว่า ตัดสายสะดือมากับน้องไรอันนี่ตัดมากับมือเลยนะครับทำไมเขาถึงได้พูดอย่างนั้น นะครับ ท่านจำได้ไหมครับว่าครั้งแรกที่น้องไรอันไปประกวดไม่หมดนี่นะครับครั้งแรก ที่ไป น้อง อะไรนะ ฮัตสมี เรื่องอะไรเนี่ยที่เขาเป็นแชมป์อยู่นะครับก็เป็นเพื่อนกับน้องไรอันนี่แหละก็เคยประกวดร้องเพลงไปเจอกันบ่อยๆนะครับเออ แต่น้องไรอันมาประกวดในไมค์หมดนี่ นะครับ น้องฮัตสามีนี่เป็นแชมป์อยู่นะครับเป็นแชมป์อยู่ นะครับแล้วก็วันนั้น นะครับวันนั้น น้องไรอันเขาร้องเพลงของโง่อีกสักครั้งนะครับของโง่อีกสักครั้ง ก็เป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนนะครับเออว่าน้องร้องเพลงดี คุณสุนารีก็ว่าร้องสะอาด นะครับเสียงสะอาดดี นะครับหลายกรรมการเขาก็ชอบโดยมีกรรมการก็มีคุณเอชัยยา คุณสุนารี นะครับราชสีมา นะครับคุณอาภาพรนครสวรรค์หรือว่า คุณไฮ แม่ไฮแม่สุนะครับ แล้วคุณเอแล้ววันนั้นก็ยังมีเอ่อ อะไรนะ เอ่อนักร้องนำโชคอ่ะน้องโบ น้องโบซูเปอร์วาเลนไทน์นะครับสมาชิกของซูเปอร์วาเลนไทน์นะครับ น้องโบเขาก็ชอบเลยครับชอบเสียงของน้อง ไลอันนะครับ วันนั้น ก็น้องไลอันเขาก็ร้องเพลงของโง่อีกสักครั้งก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ได้ชนะ นะครับชนะ ชนะน้อง ฮัต ฮัตซามีหรืออะไรนี่แหละครับฮัตซามีนะครับเออน้องเขาชนะไป แม่แม่เขาถึงได้ว่าว่าตัดสายสะดือมากับมือเลยนะครับเออ เพราะ แม่สุสุนารีนะครับแม่ฮายอาภพรเขาตัดสินวันนั้นนะครับเขาเป็นกรรมการตัดสินวันนั้นนะครับเออ เขาถึงได้พูดได้เต็มปากเต็มคำว่า เขาตัดสายสะดือน้องไรอันมากับมือเลยอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับเราก็ต้องยอมรับเขาก็ รักใคร่น้องไรอันเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับแล้วก็อยู่กับไมค์หมดหนี้มานี่ประมาณสองร้อยสมัยนะครับน้องไรอันนี่สองร้อยสมัยแล้วก็สละแชมป์นะครับสละแชมป์ เอ่อในการเดินทาง สายประกวดมานี่ตั้งแต่สมัยแรกยันสองร้อยสมัยนี่น้องไรอันเขาก็เอ่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กับพี่มั่งน้องมั่งที่เข้าแข่งขันนะครับเออ ช่วยเหลือเงินทองนะครับ มากมายหลายท่านเลยนะครับมากมายหลายท่านเลย นะครับรวมๆกันแล้วก็ร่วมสองล้านนะล้านกว่านะนะครับที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับ น้องๆมั่งพี่ๆมั่งอะไรมั่งนะ ที่เข้าประกวดมาแข่งขันอะไรน้องเขาก็สละแชมป์นะครับสละแชมป์ เอาไว้ให้คนอื่นเขาขึ้นมาบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำใจของน้องนะครับ ที่น้องเขาเข้ามาประกวดในไมค์หมดหนี้เนี่ย ครั้งแรกอ่ะเพราะว่าน้อง ใฝ่ฝันความฝันของน้องเขาอะนะครับ เขาอยากจะหาเงินไปปลดหนี้ช่วยพ่อแม่นะครับช่วยพ่อแม่ นะครับก็พ่อแม่ก็ช่วงโควิดนี่ก็ ยังว่าแหละ สะดุดไปหมดนะครับสะดุดไปหมด ก็มีการ เป็นหนี้เป็นสินเขาก็เป็นแสนน่ะนะครับ น้องไรอันเขาก็ช่วยพ่อแม่ด้วยการส่ง น้ำส้ม น้ำส้มนะครับ พ่อก็ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็สอนน้องไรอันร้องเพลงนะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตของคุณพ่อเขาคุณพ่อน้องไรอันเคยเป็นนักร้องคาเฟ่มาก่อนนะครับเอออันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเขาสอนเขาแนะนำมาได้ดีเลยแล้วก็มา ประกวด ในเมื่อมาประกวดแล้ว แม่แม่ทุกท่านเขาก็ช่วยกันประคับประคองแนะนำน้องไรอันนะครับว่าร้องอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรนะก็ช่วยกันนะครับช่วยกันสั่งสอนก็เหมือนลูกเลยทำคลอดมากับมือเลยอันนี้เรื่องจริงนะครับแล้วก็ประคับประคองกันมาถึงได้รักใคร่กัน เหมือนลูกเหมือนหลานขึ้นเวทีสามแม่แม่นี่ก็โอ้โหแซวกันสนุกสนานเลยนะครับ อันนี้เขาไม่ถือสาเขาเหมือนเหมือนเหมือนลูกเหมือนเต้านะครับเออเหมือนลูกเหมือนแม่เพราะเหมือนแม่ นะครับเขาถึงได้แย่กันได้อะไรกันได้สนุกสนาน แล้วก็เวลามาอัดรายเกิงรายการแม่สุก็เอาอันนู้นอันนี้มาฝากน้องไรอันคนนู้นคนนี้เขาก็เอาอะไรมาของติดไม้ติดมือมาฝากน้องไรอันมาฝากลูกชายนะครับมาฝากลูกชาย นะครับเออ ก็ถึงได้ว่านะแม่แม่ก็ถึงได้พูดอ่ะ ทำคลอดมากับมือนะครับตัดสายสะดือมากับมือก็เพราะว่าแม่แม่เขาเป็นคนตัดสินครั้งแรกที่ว่าน้องไรอัลเข้าประกวด ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็มีคุณเอชัยยา คุณฮายอาภาพร แม่สุสุนารีนะครับนั่นที่ว่า ตัดสินวันนั้นน่ะนะครับที่น้องได้เป็นแชมป์สมัยแรกเลยนะครับสมัยแรกเลย คือทำคลอดเลยแม่แม่ก็ทำคลอดครั้งแรกเลย นี่ เขาถึงได้พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าตัดสายสะดือมากับมือเลยมันเป็นอะไรที่ว่าเป็นความผูกพันของแม่แม่ แม่แม่ลูกๆเขาเจอกันแล้วก็มาอัดรายการรายการเขาก็เจอกันอยู่เรื่อย ทำกับเครื่องกับข้าวกินกันอะไรกัน นั่น นะครับเขาอยู่แบบครอบครัวอยู่แบบครอบครัว อ่าวันนี้ก็ มาคุยกันประมาณนี้นะครับ <laughs> ทักทายกันก็ทำไมถึงได้แม่แม่เขาบางคนไม่รู้นะว่าทำไมแม่แม่เขาบอกว่าเออทำคลอดมากับมือ นะครับตัดสายสะดือมากับมือก็เพราะว่าครั้งแรกที่ประกวดร้องเพลงแม่แม่เขาตัดสินนะครับน้องเขาชนะการประกวดครั้งแรกเลย มันถึงได้ เป็นที่ไปที่มาของคำว่าตัดสายสะดือมากับมือ ก็ มาแนะนำบอกกล่าวกันให้เข้าใจนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ